ไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้เลย ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ย กังวลคิดมากฟุ้งซ่านร้องไห้ทั้งวัน เราคือหนึ่งในนั้นค่ะทุกคน เรารู้สึกว่าเราอยู่กับตัวเองเก่งมากขึ้นค่ะทุกคน ตบมือ เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tanny candy นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาในแบบแนวที่เป็นพอดแคสต์ซึ่งเราคิดอยู่นานพอสมควรว่าเราจะทำดีไหม เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้เยอะอะไรอย่างนี้ใช่ปะ เราก็เลยยกจากประสบการณ์จริงของเรามาทำเป็นพอดแคสต์ขึ้นมานะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการอยู่ตัวคนเดียวได้ดีมากขึ้น เรารู้สึกว่าเราอยู่กับตัวเองเก่งมากขึ้นค่ะทุกคน ตบมือ เย้ จะบอกว่าตั้งแต่มาเป็น first jobber นะคะทุกคน แล้วก็ต่างถิ่นมากๆ เพราะว่าบ้านเราอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพนะคะ แล้วคือไม่มีเพื่อนเลยทำงานไกลเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ก็มีบ้างไปเจอเพื่อนไปเจอแฟน มันเลยทำให้เราอะไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ค่ะทุกคน ตั้งแต่ทำงานมาใช่ปะเสาร์อาทิตย์นี่ไปอยู่กับแฟนทุกวันเลยทุกคน แต่มันคือข้อเสียนะคะทุกคน มันไม่ใช่ข้อดีเลย เวลาที่เราอยู่กับใครมากๆ แล้วเราไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้อะ ถ้าสมมติอะอยู่กับแฟนทุกเสาร์อาทิตย์เลยใช่ปะ แล้วถ้าอาทิตย์ไหนแฟนบอกว่าแฟนไม่ว่างนี่ก็จะรู้สึกนอย แบบนอยมากๆ จนแบบนอยจนร้องไห้อะทุกคน มันมันเป็นในเวนั้นเลย มันจะมีคนอยู่หลายประเภท เราจะยกตัวอย่างเช่น ประเภทที่หนึ่งเลย คือคนที่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้แบบไม่ต้องพึ่งพาใครอยู่ได้แบบดีมากๆ คือไม่ไม่ต้องคุยกับใครเลยก็ได้อะทุกคน ประเภทที่สองคือ ไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้เลย ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยกังวลคิดมากฟุ้งซ่านร้องไห้ทั้งวัน เราคือหนึ่งในนั้นค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแชร์ว่าเราทำยังไงให้อยู่คนเดียวได้ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเราตัดขาดจากสังคมภายนอกเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็มีบ้างที่แบบอยากไปหาเพื่อนหาแฟนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่า เวลาที่จะต้องอยู่คนเดียวแบบไม่มีใครว่างที่จะอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรเงี้ย เราจะต้องทำยังไงบ้าง วิธีที่หนึ่งเลย คือเราจะชอบฟังพอดแคสต์มาก ถ้าสมมติว่าเราคิดฟุ้งซ่านหรืออะไรใดๆนะคะ เราจะชอบฟังพอดแคสต์ในเรื่องที่เรากังวล ถ้าสมมติว่าอะไม่ต้องกังวลก็ได้ แค่แบบเป็นพอดแคสต์ ซึ่งเรามีช่องหนึ่งที่เราชอบมากๆก็คือช่องพี่เจลฮิวใจนะคะ แล้วคลิปหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือ ชื่อคลิปอะไร ชื่อคลิปอะไรจ๊ะ คลิปหนึ่งที่เราชอบมากๆของพี่เจลฮิวใจก็คือ ยี่สิบ ความคิดที่ทำให้มีความสุขขึ้นอะไรประมาณนี้แหละทุกคน คือชอบฟังตอนเช้าแบบอาบน้ำแต่งหน้าอะไรเงี้ยก่อนไปทำงานนะ แล้วก็จะชอบฟังไม่จบเพราะว่าต้องรีบไปทำงาน ข้อที่สอง ถ้ารู้สึกว่า อยู่คนเดียวใช่ไหม ฟุ้งซ่านคิดมากกังวลร้องไห้ เราเขียนความรู้สึกลงในกระดาษหรือในสมุดเลยทุกคน เขียนว่าตอนนี้รู้สึกยังไง ทำไมถึงรู้สึกอย่างนี้ รู้สึกอย่างนี้เพราะว่าอะไร เขียนไปเลยค่ะ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร แค่เขียนลงไป เหมือนเราได้ระบายกับใครสักคน แต่เปลี่ยนจากการระบายเป็นการเขียนความรู้สึกแทนนะคะทุกคน ซึ่งเราจะบอกว่าการระบายให้ใครฟังก็เป็นสิ่งที่ดี คือมันก็ไม่มีใครหรอกที่อยากจะฟังปัญหาของเราในทุกๆวันน่ะ คือถ้าสมมติว่าในวันนั้นเขารู้สึกแย่มากๆ แล้วถ้ายิ่งเราอ่ะไปเล่าแบบปัญหาของเราให้เขาฟังอ่ะ เขาจะยิ่งรู้สึกแย่ขนาดไหนทุกคนคิดดู เอาเวลาที่ไประบายให้คนอื่นฟัง มาระบายโดยการเขียนลงไป อ่ะ นี่ทุกคนเราจะมี สมุดเล่มนี้ ก็คือจะเอาไว้แบบเขียนระบายนู่นนี่นั่น เราเริ่มเขียนไม่รู้ว่าเป็นการเขียน ระบายอารมณ์หรือว่าจะเป็นการเขียน journal ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราก็เขียนแบบมั่วๆ เนี่ยเห็นปะ ตั้งแต่ปีหกหกอะทุกคน มาจนถึงปีหกแปด ซึ่งเราก็ไม่ได้เขียนทุกวันนะ เราจะเขียนเฉพาะแค่รู้สึกว่าอยากจะเขียน หรือถ้าใครเขียนทุกวันได้ก็ดี มันจะทำให้เราแบบว่ารีเซ็ตได้ทุกวันนะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราแบบรู้สึกแย่มากๆ อยากร้องไห้หรือว่าร้องไห้ไปแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้น นี่เลย นี่เลย คือเขียนแบบขีดแบบจริงจังมาก จนกระดาษจะขาดอะทุกคน น่าจะเป็นวันที่รู้สึกแย่มากๆ แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยเขียนไปด้วยอะทุกคน อันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะ เวลาที่เราเขียนเสร็จแบบระบายให้มันสุดอะ เขียนให้มันสุด เขียนความรู้สึกออกมาให้มันสุดเลยอะทุกคนเข้าใจไหม อืม ต่อไปข้อที่สาม คือการอ่านหนังสือค่ะ เราจะมีหนังสือสองเล่มที่พกมาทำงานด้วย มีเล่ม Good Vibe Good Life กับ Mindset ถ้าช่วงไหนรู้สึกว่ากังวลหรือว่ามีปัญหาทางจิตใจอะไรเงี้ย จะชอบหยิบเล่มนี้มาอ่าน ซึ่งเป็นเล่มที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคน มันก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับความรักบ้าง การรักตัวเองบ้างอะไรเงี้ย อาจจะยกตัวอย่างหนึ่งประโยคนะคะ เราสร้างความรู้สึกอย่างไรก็ย้อนกลับมาอย่างนั้น ผ่านประสบการณ์ต่างๆของเรา อันนี้มันน่าจะพูดถึงเกี่ยวกับแรงสั่นสะเทือน ถ้าสมมติว่าตอนนี้เรารู้สึกแย่แล้วเราพูดอะไรแย่ๆออกมา สิ่งแย่ๆมันก็จะกลับเหมือนกลับเข้ามาหาเราอะไรประมาณนี้ทุกคน ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็จะเป็นประมาณว่าให้เรายอมรับความรู้สึกณตอนนั้นที่เรารู้สึกอยู่ อย่างเช่น อยากร้องไห้ ซึ่งบางบางครั้งนะที่เราอยากร้องไห้เราอาจจะไม่ได้มีสาเหตุหรือมันอาจจะมีสาเหตุแต่เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือสาเหตุอะไร คือเราต้องยอมรับเลยเว้ยว่าเราอยากร้องไห้ เราก็ร้องออกมาเลย ซึ่งเราเป็นบ่อย ถ้าสมมติว่ารู้สึกอยากร้องไห้มากๆ คือเราจะร้องออกมาเลย ร้องจนกว่าจะแบบ หมดน้ำตาให้มันไหลออกมา เข้าใจปะ อันนี้อาจจะแบบเกี่ยวกับจิตๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรารู้สึกอยากร้องไห้ แต่เราโกหกว่าเราเข้มแข็งอยู่ เราไม่ร้องอะไรเงี้ย มันก็จะแบบเหมือนมันจะอยู่ในใจอะทุกคน มันไม่ได้ระบายออกมา ซึ่งมันไม่รู้อะ เราก็ไม่รู้ แต่เรารู้สึกว่าการร้องไห้อะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เหมือนเราได้ระบาย แบบเราไม่จำเป็นต้องไปร้องไห้กับใคร เราร้องไห้กับตัวเองก็พอทุกคน แค่เหมือนจัดการความรู้สึกตัวเองก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย ร้องไห้ไปแล้วก็หลับนอนสบาย ตื่นมาก็เหมือนได้ reset อะ reset ตัวเองในวันใหม่ คือถ้าสมมติว่าเราไม่ร้องไห้หรือว่าเรานอนไปกับความกังวลหรือความแบบอยากร้องไห้อยู่ตอนนั้นอะ คือเราก็อาจจะนอนไม่หลับ หรืออาจจะหลับแต่ฝันร้ายอะไรเงี้ย เราไม่ชอบการฝันร้ายจริงๆเว้ย ข้อที่ห้า เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบทำก็อาจจะไม่ต้องทำข้อนี้ก็ได้ ข้อนี้เรารู้สึกว่าเราชอบทำ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ก็คือการเก็บห้องนั่นเองค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะ เอ๊ะ เก็บห้องมันจะ มันจะช่วยได้หรอ มันช่วยได้ค่ะทุกคน เก็บห้องกวาดห้องถูพื้นซักผ้า ล้างห้องน้ำได้หมดเลย มันช่วยทำให้เราแบบ เหมือนถ้าสมมติว่าเราทำไปเรื่อยๆ เราอาจจะคิดอยู่ในหัววนๆๆไป วนไปวนมาอะไรเงี้ย ก็ ก็คิดไปเลยค่ะทุกคน ก็ปล่อยให้มันคิด แต่ทำไปทำมามันก็จะลืมไปเอง มันก็จะคิดเรื่องอื่นไป มันอาจจะไม่ได้คิดเรื่องที่เรากังวลอยู่ มันอาจจะคิดเรื่องแบบ เรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องน้องอะไรเงี้ย แต่มันก็ทำให้เราเพลิดเพลิน แล้วก็ไม่ได้หมกมุ่นกับความคิดที่เรากังวลอยู่ณตอนนั้น ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ข้อที่หกข้อสุดท้ายนะคะ คือการทำงานค่ะ เหมือนณตอนนี้เราก็กำลังทำงานอยู่นะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าใครที่รู้สึกแบบกังวลหรือคิดมากอะไรในวันหยุด เราแนะนำให้ทำงาน หรือถ้าใครไม่มีงานทำในวันหยุด ก็หาอะไรทำเลยค่ะทุกคน ดูหนัง ฟังเพลง พอดแคสต์ เหมือนข้อที่เราบอกว่าให้ฟังพอดแคสต์ใช่ปะ แล้วก็เออ อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบทำเวลาที่กังวล จะชอบดูการ์ตูน หาอะไรอร่อยอร่อยกิน เออ เราลืมข้อนี้ไปได้ยังไง ของอร่อยรอเราอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับความรักหรืออะไร หรืออยากให้เราพูดเรื่องอะไรก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน เราอาจจะเป็นมือใหม่ในการพูดอะไรแบบนี้ แล้วก็พูดเรื่องพอดแคสต์อะค่ะ เห็นใจเราด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันในคลิปคลิป เราอาจจะต้อง คือเราอาจจะต้องอยู่คนเดียวนะคะ คือคนเราอะก็อยู่คนเดียวบ้างเถอะ คือมีเวลาให้ตัวเองบ้างเถอะ อย่าไปอยู่กับฟงกับแฟนเยอะอะไรเงี้ย มันไม่